สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ วันนี้นำเสนอพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์สวยเนื้อสวยอีกองค์หนึ่งนะครับ การขยายด้วยกล้อง พัน เอ็กซ์ จะทำให้เพื่อนสมาชิกสามารถรับรู้การเปลี่ยนแปลงความเก่านะครับ สมัยก่อนนี้เวลาเราเรียนเรื่องของพระสมเด็จนี้ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเชื่อโดยปราศจากการคิดวิเคราะห์และก็แยกแยะ เพราะว่าเราเชื่อว่าผู้ที่เป็นเซียน มีความรอบรู้มีความเก่งกล้าสามารถในการอธิบายความจริงความถูกต้องของเนื้อหาพระสมเด็จได้ เขาบอกว่าเนื้อมีความเก่า พิมพ์ถูกต้อง การตัดขอบชัดเจน นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทำให้พวกเราผู้นิยมศึกษาและสะสมหลงทาง พอเราพิจารณาความเก่าใช่ไหมครับ เขาก็จะให้เราไปดูตรงตำหนิแม่พิมพ์ ซึ่งมันก็คนละเรื่องกับความเก่า ดังนั้น การที่เราใช้กล้อง พัน เอ็กซ์ นี้ มันมีประโยชน์ก็คือว่ามันขยายมากขึ้น ทำให้เราเห็นความแตกต่างมากขึ้น อย่างเช่นในตัวอย่างของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ เดิมทีนี้พระองค์นี้มีการปกคลุมด้วยแคลไซต์ครอบคลุมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ เป็นการสร้างเปลือกผิวขึ้นมาใหม่ แล้วเมื่อเรามีการขยายเราก็จะเห็นว่าเนื้อหาของพระนั้นดูเหมือนพระใหม่ แต่ในความเป็นจริงนั้น เมื่อเราขยายเข้าไปในส่วนที่เปลือกผิวถูกปอกถูกลอกออกแล้ว เราจะเห็นถึงแคลไซต์ที่ครอบคลุมหนาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เรามาไล่เรียงดูพื้นผิวนะครับ พื้นผิวที่มีการปกคลุมของแคลไซต์ เห็นไหมครับ ท่านจะเห็นว่าจะมีแคลไซต์ขึ้นใสๆสะท้อนแสงแวววาวเคลือบคลุมครอบคลุมไปบนพื้นผิว แล้วก็จะกลายไปเป็นสีขาว ไอ้ส่วนนี้แหละครับ ความขาวที่เกิดขึ้นมันคือลักษณะของความเก่านะครับ ให้พิจารณาความเก่าจากปูนเปลือกหอยที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นเนื้อสีขาว แต่สำหรับองค์นี้เนี่ยจะเป็นข้อยกเว้นก็คือว่ามันมีการสร้างเปลือกผิวขึ้นมา แล้วเราจะดูยังไงล่ะครับ เราดูว่าการสร้างเปลือกผิวนี้ที่เกิดขึ้นนี้ มันเทียบเคียงคล้ายกับอะไร ใช่ไหมครับ ลองไปเทียบเคียงกับเปลือกหอยดูนะครับแล้วท่านก็จะเห็น ว่ามันคล้ายกัน ก็เข้าข่ายว่านี่แหละคือพระแท้ แต่ทีนี้เรามาดูการเปลี่ยนแปลงของปูน เม็ดปูนที่มีการเปลี่ยนแปลงเขาจะกลายเป็นเป็นสีขาวนะครับยิ่งนานยิ่งขาวนะครับ เห็นไหมครับ ความแตกต่างขององค์นี้กับองค์อื่นก็คือว่าความขาวขององค์นี้มันจะไม่ขาวหมด เป็นเพราะว่ามันมีการ พอกหนาของเปลือกผิวขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง แต่การเปลี่ยนแปลงมันก็จะพยายามเปลี่ยนแปลงแสดงให้เห็นถึงความขาวที่เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมครับเขาก็จะพยายามโชว์ตัวดันตัวออกมา ให้เห็นเป็นเนื้อขาวแบบนี้นะครับ คือหลักการในการพิจารณาของ พันเอ็กซ์ ก็คือว่าเราจะต้องส่องขยายทั้งด้านหน้าด้านหลัง หนึ่งพันแปดสิบ ภาพนะครับสแกนไปทั้งด้านหน้าด้านหลัง ค่อยๆสัมผัสค่อยๆพิจารณามิติความตื้นลึกที่เกิดขึ้น ในบรรดากลุ่มคนศึกษาด้วยกล้อง พันเอ็กซ์ มันก็จะมีอยู่หลายพวกนะครับแต่ จะมีไม่กี่ ไม่กี่เจ้านะครับผมที่จะขยายเนื้อให้คุณเห็นนะครับส่วนใหญ่ก็จะไป หลงหลงไปที่เนื้อหามวลสารว่าต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงมีว่านเกสรมีนู่นนี่นั่น ซึ่ง มันไม่ใช่สาระนะครับสาระสำคัญคือเราต้องมาพิจารณาคุณดูสิครับเห็นไหม บริเวณที่ด้านล่างเนี่ยคุณจะเห็นเห็นไหมครับว่าเปลือกผิวที่เขากระเทาะออกไปเนี่ยมันจะมีชั้นเปลือกผิวขึ้นมา พอขยายลงไปจะเห็นว่ามันจะมีเนื้อขาวเกิดขึ้นนั่นคือ มันมีวงรอบของเขาทับซ้อนมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ก็จัดว่าเป็นพระที่หาชมได้ยากนะครับการที่เนื้อหาพระที่มีการทับซ้อน จากเนื้อขาวและมีการสร้างพื้นผิวสร้างเปลือกผิวขึ้นมาใหม่ทับซ้อนอีกชั้นหนึ่งแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลงให้เกิดเป็นสีขาวอย่างนี้เกิดขึ้น คือแคลไซต์เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงบ่งบอกถึงอายุ ถ้าคุณไม่เคยเห็นเนื้อพระ แบบนี้มาก่อนก็จะเข้าใจว่ามันเป็นพระใหม่ แต่ การพิจารณาพระสมเด็จ ทั่วไปนะครับ องค์พระเนี่ยจะมีความสะอาดมีความสวยงามนะครับจะไม่ สกปรกนะครับไม่มีการมาพรางผิวอะไรให้ให้มันดูว่าเก่านะครับ คือหลักง่ายๆก็คือว่าพระใหม่ พระสมเด็จเนี่ยจะดูเหมือนพระใหม่นะครับจะสะอาดแต่เขาจะมีมิติมีการยุบย่นย่อปริแยกนะครับมีหนอนด้นปูไต่ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่มี พัฒนาการยาวนาน แต่ในพระเก๊พระปลอมพระเลียนแบบนั้นเขาจะพยายามทำให้มันดูเก่า ก็มีการพรางมีการเอาอะไรต่อมีอะไรมาปกปิดมาซ่อนเร้น ทำให้เราไม่สามารถจะวิ พิจารณาความเปลี่ยนแปลงของเนื้อผิวได้โดยตรงนี่ครับ ไอ้เปลือกนอกที่มันมีการกระเทาะออกไปมีการขูดออกไปเนี่ยมันเลยทำให้เราพิจารณาได้ถึงว่าการเปลี่ยนแปลงวงรอบของเขาเนี่ยมีมาก มีการเปลี่ยนแปลงมากนั่นก็คือมีความเก่ามากซึ่งในกล้อง สิบ เอ็กซ์ มันจะไม่สามารถที่จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ได้ แต่ถ้าเราใช้กล้องขยาย พัน เอ็กซ์ นี้เราจะเห็นนะครับผมไม่ได้บอกท่านว่ากล้อง พัน เอ็กซ์ จะทำให้ท่านสามารถ ชี้ชัดว่าพระแท้หรือไม่แท้ แต่กล้อง พัน เอ็กซ์ สามารถช่วยให้ท่านพิจารณาให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเม็ดปูนความเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวกายภาพของเนื้อหาที่เกิดขึ้นในองค์พระ ทำให้ท่านเห็นมองเห็นถึงความเก่า ซึ่งความเก่านี้มันสามารถจะพิจารณาได้ด้วยสายตานะครับ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ถ้ามีกล้อง พัน เอ็กซ์ ส่องขยายพระองค์นี้ท่านก็จะเห็นเหมือนกับผมนี่แหละคือมาตรฐานเดียวกันแต่ถ้าท่านยังเชื่อว่า สิบ เอ็กซ์ เพียงพอ ไม่ต้องขยายแล้ว ก็คือผมก็ยอมยอมยอมรับในความคิดของท่านแต่เราไม่ไม่ไม่ควรที่จะมาเถียงกันนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ พัน เอ็กซ์ เห็นเห็นไหมการเปลี่ยนแปลงของเนื้อปูนถ้ามันเก่ามันจะขาวแบบนี้ครับ นี่แหละคือจุดจุดที่คุณตัดสินได้ว่าพระเก่ามีความเปลี่ยนแปลงเนื้อปูนจะออกขาว ถ้ามันไม่ขาวก็แสดงว่ามันไม่เก่าไงครับใช่ไหมครับ นี่แหละ keyword จุด จุดที่เราพิจารณาความแตกต่างระหว่างพระใหม่กับพระเก่ามันอยู่แค่ตรงนี้ ถ้าเนื้อเปลี่ยนเป็นสีขาว ก็แสดงว่าเขาเก่าได้อายุ นะครับ ถึงร้อยปีมันถึงจะเกิดปรากฏการณ์ กายภาพเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่ถึงร้อยปี คุณต้องส่องขยายเนื้อเดิมๆให้ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ